เด็ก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 มาเบิ่งแม่ปอกทุเรียนแล้ว กินบ่เนี่ยน้องอาจารย์แม่แม่เนี่ยลูกแม่โซนค่าค่าค่าหมากกากกากอยู่
เอาไปนี่ได้ป่ะแม่
ได้ได้โอเคอืมมือฮอนมือนี้มันสิสุกไปแล้วแล้วเนี่ย
ซุปไข่แล้วเตี๋ย
อืม
ว้าย
ว้าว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 
ของมักเด็ก
แต่พอดีอยู่ดอกของมักเด็กกับแม่โซน
อืม
มักเบิดสุกคนล่ะเอออัดคลิปได้นั่นมักลายอย่าบังกล้อง
อัดคลิปไว้ลูกไปรับมันก่อนลูก
อืมอ่ะแกะ
สวัสดีค่ะ
ปอกทุเรียนโอ้ยหลานหน่อยกับมักอ่ะแกะออกลูกระวังมือเด้อ
ครับ ระวังมือด้วยนะจ๊ะให้เบิ่งดูหุ่น
โอ้ยน้อยๆแต่
ใส่อะไรกล่องเบิ่งลูกเออ งามนี่ได้แล้วน่ะน่ะ
อืม
อืมเออเดี๋ยวนี้ออก
อืมทุเรียนพวงมณีค่ะ
มักทั้งสอง
เอฟ ซี
นี่กับมัก
เอฟ ซี แม่โซนส่งมาให้แม่โซนค่ะ
นุ่นกับ
แม่โซนกินกับข้าวกินกับข้าวเจ้าแล้วก็กินกับพี่น้องโอ้หัวแม่หัวหนุ่มนุ่งยั่งเถอะหัวหยุ่งนุ่งยั่งเถอะ
นุ่นนี่หมายถึงแม่โซนไหม
อืม
ตื่นแล้วเหรอ
แกเพิ่งแกให้มันลงมาลุยขี้ตมแม่นี่น้ำไว้
ลาวพอได้บอก
พวงมัน
มันอันนี้เออพวงมานี่ลูกเอ้ยบักละซิมคุณเอาลูกอ่ะแล้วก็ไปกินน้ำแม่โซนเด้อลูกเด้อแม่ชิมนะงามอยู่ค่ะ
เอาซิมเบิ่งดู
หมอด้วย
อืมอืมแม่โซนกินหอมหวานปัญญังล่ะ อืม
เอานี่
อืม
ลองชิมมันไหม
ซิมแล้วแซ่บบ่บอก
ชิมลูกชิม
อืม
อืมอันนี้ไปแม่โซนถือไปแม่โซนชิมเลย
แซ่บปะ ได้ไม่เอา
ไปถือไปแม่โซนชิมพุ่นอ่ะถือไปให้แม่ออยเอากล้องน้ำไปเบิ้งแม่โซน
ไปเอาไปไปโซนกินใส่ให้เบิ่งดูทุเรียนอืมงามอยู่ได้เหรอว่าท่านได้มานี่ใส่ละไม่โซนนะสิซิมเบิ่งดูโซนแซ่บบ่เออ
โอ้ยหวานหอม
อืมหวานหอม
แซ่บแซ่บ
แซ่บพันธุ์นี่มันเป็นตั้งไหนพันธุ์นี่กับ
แซ่บ
กับอันใหญ่ความรู้สึกเป็นตั้งไหน
อันนี้หอมหวาน
อืม
หอม
พี่ตะว่า
อันนี้หอมหวาน
ให้สัมผัสนะ อันนี้หอมหวาน
เออ
หอมหวานแซ่บกว่าบอกหรือจังไหนหรือว่าแซ่บคนละอย่าง
แซ่บคนละอย่างอันนี้หวานหอม อันใหญ่มัน
อันนั้นสิมันก็นี่
เออ
อืมแต่กระแสบคือกันแต่
แซ่บ
ต้องแบบว่ากินแบบคือเรียนค่ะ กินเลิศอืมแซ่บก็กินกินหลายๆสายกินในกล่องเบิ่งด้วยเหรออืมแซ่บเป็นเป็นจังไดแซ่บอะ
แซ่บมันก็หอมหวานด้วยเนาะมาชา
เติมมากินก็ไม่ส่วนนะลูก
มากหลาย
มากหลายแซ่บวะปากลารสชาติมันเป็นแบบใดแม่ขอสัมผัสนะ
มัน
มันเป็นแบบใด
หวาน
หอม
หวานแบบใดสิงนั่งลงหัน
หอมน้ำ
ขอบคุณค่ะผู้คนออกมา
หวานหอมเอา
ขอบคุณด้วยล่ะเอ้ย
ขอบคุณผู้คนมาให้ด้วยลูกเอาบอกขอบคุณด้วยเอา
ขอบคุณขอบคุณ
เตอร์กระซิกว่าเป็นบ่
ขอบคุณครับคร
เออ
แซ่บหัลาย
บ
ที่หยังที่หยัง
แซ่บหอมหวาน
ที่ส่งอะไรให้
อืม ฉันไปกินกับข้าวอีกเพื่อน
ที่ส่งทุเรียนให้ค่ะปากลามากหลายไม่ส่วนมากหลาย
อืม แนวดีดีกว่าแนวหมูในใหญ่นั่น
อืม อันนี้ก็น้อยหน่อยมันบ่
อืม แซ่บบ่เตอ
แซ่บ
อืมหอมหวานแซ่บบ่ที
แซ่บครับ
พวงมณีค่ะหอมหวานแซ่บอีหลี เนื้อเนียน
อืม
อ่า อ่าขอบคุณมากๆขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีขอบคุณครับเออบ๊ายบาย
หวานกว่า หวานหอมดีกว่าอันใหญ่อันใหญ่มัน
อืม เดี๋ยวสิกินกับข้าว